คลิปหนึ่งหนึ่งเมนูกมินเมื่อไหร่ผมจะได้ตัดครับเนี่ย ผมก็พยายามบริหารเพียงแค่2เซิร์ฟนะเนี่ยเอาขนาด อันรหัสเซิร์ฟ3034ผมก็ตัดไปแล้วไม่ฟาร์มแล้วเวลเกต3พอ เพราะว่าผมจะฟาร์มจริงจังแค่รหัสนี้แล้วก็ pocket สำรอง แค่2รหัสละเท่านี้พอเพราะว่าหลังจากขึ้นม.3 มางานเยอะมากๆมาดูกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวประมูลที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ ซึ่ง skill ผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันดีคุณมีคุณค่าสำหรับการเข้าไปสุ่มไหมแต่ผมไม่เข้าไปแน่นอนเพราะว่า1เพจไม่พอ2 skill อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด เพราะว่าเป็นธาตุพืชแล้วก็ธาตุปีศาจใช่ไหมความมืดเหมือนแก้คุกะ เข้านานมากๆไงเซิร์ฟนี้ ไม่ได้เข้ามานาน โอเคเข้ามาแล้วโอเค โอเคได้อันนี้แล้วมันปลดล็อกแล้วมันเป็นของร้านค้า ของที่แรกก็ไม่ค่อยมีอะไรดีมาก อยากได้เข้ามารับของกันเลย2,000เพชรอื้อปล่อยรหัสนี้ฟาร์มเพชรไปเรื่อยๆน่าจะโอเค เฮ้ยมีอะไรมาขายบ้าง ก็ให้สายเติมเหมือนเดิมแล้วครับลูกพี่ สายฟรีจะไม่มีอะไรจะกินละ นี่ฉากหลังก็เปลี่ยนใหม่ไปด้วย แล้วขอตัวลูกแก้วก่อน อู้ดอกไม้3อัน มาดูที่ตัวใหม่ก่อนเป็นอย่างแรกมาดูกิจกรรมไปทีละอัน ซึ่ง ก็เปิดไปก่อนเลยครับ 7,000 ใครไม่รู้ ไม่สามารถเข้าร่วมในการประมูลได้เนื่องจากพลังไม่ถึง 170,000 พลังผมมีแค่ 79,000 ไม่ซีเรียส ดูอันติมันก่อนแล้วกัน อันติดูไม่เหมือนจะแรงแต่ไม่รู้ว่ามันเข้ามาปุ๊บ มันจะแรงหรือเปล่านะ ถ้ารหัสหลักผมมาเข้ามาในการประมูล ถ้า 3,500 คือได้ แต่กลัวจะโดนแซงอะ โอ้ จบยังไง แล้วก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สำหรับสายเติม อันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็กิจกรรมโหวตว่าตัวไหนจะเป็นผู้ชนะ อันนี้ผมไม่ได้เข้ามาโหวต เราจะโหวตอันเดียวให้หมดตูไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้เล่น ผมเข้ามาล็อกอินแค่นี้ผมก็จะไปแล้วโอ้ อันนี้นึกยากยากนะยาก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  มองได้สองแย่เลย คือ อีกทางหนึ่งมีสายควบคุมถึง2ตัว แล้วก็มีโล่ แต่อีกทางหนึ่งเป็นตัว damage เน้นๆ ซึ่งข้อเสียของสาย damage เน้นๆคืออะไรรู้ไหม คือตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมด้านบนที่มันเป็นปลามีหอยด้านบนนะ ไปดูอ่ะท่าน้ำ พอมันติดตรงล็อกใช่ปะ แล้วคือ passive มันก็คือ อะไรนะถ้าทีมเราโดนโจมตีมันจะโจมตีคืออะไรประมาณนี้อ่ะประมาณนี้แหละ แล้วคือมันจะโจมตีทีมยังแป๊ะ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 ผมเคยเห็นใน PP อารีนาอยู่นะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ผมไม่ขอโหวตแล้วกันผมต้องการจะโหวตแบบชนะขาดขาดยังไงก็ชนะประมาณนี้ เราเจอละ <laughs> มีคนโหวตสีแดง 1,188,500มีคนโหวตทางนี้ไม่รู้เขาโหวตทำไม 27,800 โอ้โหเยอะยิบหายอ่ะ แม่เห็นแค่หมานะกับตำนานเนี่ยตำนาน2ตัวโอ้โหมันกินขาดไปแล้ว ทีมนู้นโอ้โห ระดับเอสมีแค่2ตัวจะสู้ไหวได้ไงถ้ามันชนะ อันนี้มันเกมกวนละ เพราะว่ามันก็บอก speed สถานะอะไรต่างๆอยู่ มาดูที่กิจกรรมนี้ก่อนเลย เป็นนกเนาะ ก็จะได้ตัวนี้มาเสียแล้วก็มีโปก แล้วก็มีกรอบ แล้วก็อะไรนะ แล้วของพวกนี้แล้วก็อันนี้ด้วย ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะ โอ้โหถ้าได้แต้ม800จะได้เพชร288ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้มีเซอร์ไนท์ผมคิดว่าถ้าเอาเซอร์ไนท์ เมกาชัยเนี่ยนะ ไม่ใช่ มีเซอร์ไนท์ระดับ เซอร์ไนท์ระดับ S อะมาไว้ตรงนี้น่าจะดูดีกว่านะ นี่เอาเมกาเซอร์ไนท์ลากกุศามาทำไมเนี่ย ทำไมไม่เอาระดับ S ระดับ S ถ้าจะบวกก็บวก2ตัวไปเลย กิจกรรมนี้ก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่คุณจะตาบอดสี เป็นไหมตั้งค่าแบบให้มันเล่นถนัดก่อน ก็ง่ายๆเลยครับคือ เลือกนกให้ตรงตามช่องด้านบน เราจำไว้ก่อนเลย อันนี้อยู่ในช่วงทดสอบหรือเปล่าวะ ผมยิ่งลืม ปั๊บ ประมาณนี้แล้วก็อย่าตาบอดสีนะอย่ารีบกดไปต้องสังเกตสีมันดีๆด้วยเพราะว่าบางสีมัน คล้ายๆกันดูอะ ส้มกับแดง คือเราต้องแบบเลื่อนเร็ว เฉียบไว เกือบกดผิดแล้วเมื่อกี้ จริงจังจริงจังจริงจังเกมมิ่ง โอ้ มาด้านเหมือนกัน อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ ตอนนี้จริงจังเกมมิ่ง มายุงมันก็ตอมตาดีจริงๆ หาอันมีปีกสองอันก่อนเลย อะแดง อะตาเกือบบอดสี แล้วก็ตัวนี้ เฮ้ย ครั้งนี้ได้ว่ะ ได้กว่ารหัสหลักผมอีก รหัสหลักผม โอ้โห ช้าเป็นเต่าเลย โอ้ พอทำคลิปแล้วเรามีพลัง เฮ้ย จะเกือบกดผิดแล้ว โอ้โห เราทำคลิปแล้วเรามีพลังว่ะ รหัสเก่าผมได้อันนั้น 20 นะ มาดูกันจะได้เกิน 20 ไหม นี่ 20 อีกละ น่าจะอันสุดท้าย ถ้าไม่ได้อันนี้ก็น่าจะแพ้ อุ้ย ผิด สีมันคล้ายกันอะ โวเกตวิ เออ ผิด ผิด ผ่านๆ ไปเถอะ ไม่ทันหรอกครับ ใครจะจำทันแล้วครับเนี่ย รหัสเก่านะผมได้ 20 อู้ 22 เยอะกว่าอันเก่าผมสอง เอา อ๋อ โอเค โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้ นึกว่าไม่ได้แต้ม อ้าว กดออก ทำมะเขือนี่แหละ กดผิดอีก งั้นเดี๋ยวผมขอเล่นกิจกรรมอันนี้แบบไฮสปีดแป๊บ เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมีภารกิจอย่างอื่นอีก เฮ้ย และเราก็จะได้อันนี้เข้ามา เป็นรูปโปรไฟล์ ซึ่งถ้าอยากได้นี้เพื่อนก็มีภารกิจให้ทำนะ ซึ่งบางอันมันยากอะ อย่างเช่นอันใช้เพชรถึง 500 อะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับสายฟรี มันจะกดอันนี้ได้ มันจะเป็นฉากอลังการนิดนึง แค่มันหมุนรอบพระจันทร์เท่านี้ โอ้ ทำมาตั้งนาน เออ เดี๋ยวลืมพาไปดูกรอบเลย ในหน้ากรอบ กรอบของตัวใหม่ เออ มันก็มีแบบสีสันเพิ่มขึ้นมานิดนึง โอ้ย พอมาเลื่อนมาดูกรอบมันกระตุกอะ โหลดปกไม่ทัน นี่ ผมคิดว่ามันก็เท่ใช้ได้นะ มันมีสามฟอร์ม แล้วก็จะเป็นฟอร์มเท่ๆ อันหนึ่ง ได้อีกฟอร์มหนึ่ง นี่เลยฟอร์มหลักที่แบบตึงๆ ป๊ะๆ แล้วก็กลับมาเดิม สำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ ถ้าผมไม่ลืม เพราะว่ายังเหลือโปเกมอนที่ผมยังไม่ได้พาไปดูอีก นอกจากตัวอันนั้นที่ผมบอกไว้แล้วเนาะ ไหนนะ เบอร์หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เผื่อใครอยากดูค่าความสัมพันธ์ ปึ๊บ แค่นี้ แล้วก็ตัวหนึ่งมันเหมือนตำนานเลยอะ มันเข้าตำนานก็ดูดีใช้ได้นะ ค่าความสัมพันธ์ดูก่อน ปึ๊บ ดูหน้าตามัน โคตรเท่ นึกว่าตำนาน โอ้โห ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เลือดแม่ง 200 โอ้ เลือดมันเยอะมากๆ อะ แต่ไม่แค่พลังโจมตีกับสปีดแม่งน้อยมาก ท่านผู้ชมดูเลือด 222 ถ้าเทียบกับตัวแทงค์ที่ดีที่สุด ไหนนะ ตัวแทงค์ที่ดีที่สุด ตัวแทงค์ที่ดีที่สุด 70 โอ้โห ถ้าเทียบกับตำนาน แต่มันน่าจะแค่เอาไปยืนรับส้นตีนอย่างเดียว เอ้ย ยังเยอะกว่า เอาดิ ยัง นี่ไม่ใช่ตัวแทงค์ที่แท้จริง นี่ เออ ยังมันกันถือว่ามันเป็นตัวรับดาเมจที่แบบได้เลย อย่าพูดว่ารับดาเมจเถอะ รับส้นตีนได้ดีเลย